สุดเลวครูพละโรงเรียนดังเมืองน้ำดำวางยาขืนใจนักเรียนม.1 ชาวโซเชียลแห่แฉยับครูพละข่มขืนนักเรียนโรงเรียนดังเมืองกาฬสินธุ์ขึ้นเทรนด์แฮชแท็กทวิตเตอร์ชี้เหตุมีมานานโดนมาหลายคนขณะที่ข้อความอินบ็อกซ์อ้างเป็นครูฉาวออกมายืนยันเหยื่อยังบริสุทธิ์แต่ยอมรับผิดพร้อมรับผิดชอบทั้งหมด 23 ตุลาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานมีผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปสั้นๆมีข้อความในคลิปว่าข่าวลือเรื่องครูพละโรงเรียนแห่งหนึ่งของอำเภอกุฉินารายณ์วงเล็บขาวน้ำเงินข่มขืนเด็กโรงเรียนเป็นเรื่องจริงไหมรอติดตามการแถลงจากโรงเรียนต่อไปพร้อมข้อความระบุว่ารอรอรอขาวน้ำเงินบัวขาวหลังมีการโพสต์ออกไปมีผู้เข้ามาคอมเมนต์กันต่างๆโดยบางส่วนแสดงความคิดเห็นว่าเป็นเรื่องจริงมีมานานแล้วแต่เรื่องยังไม่แดงบ้างก็บอกว่าเด็กบางคนก็สมยอมเลยทำให้เรื่องเงียบไปบางรายมีการนำภาพครูดังกล่าวออกมาโพสต์ประจานพร้อมมีการแชร์กันออกไปจำนวนมากจนติดเทรนด์แฮชแท็กใน Twitter ขณะเดียวกันก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งซึ่งมีรูปตรงกับที่มีการแชร์กันว่าเป็นครูคนดังกล่าวเข้ามาอินบ็อกซ์ใน Facebook ว่าข่าวแรงเกินไปครับน้องยังบริสุทธิ์นะครับไปตรวจแล้วและผมได้รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวน้องแล้วผมเสียใจผมผิดเองและจะรับผิดชอบทุกอย่างขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยจากการสอบถามตาของเด็กหญิงเล่าให้ฟังว่าครอบครัวของตนอยู่ที่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ห่างจากอำเภอกุฉินารายณ์ 20 กิโลเมตรซึ่งหลานสาวเพิ่งไปเรียนชั้นม.1 ในโรงเรียนตัวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์และเป็นนักกีฬาวิ่งเข้าชมรมกีฬาของโรงเรียนตอนเย็นต้องซ้อมกีฬาไม่อยากเดินทางไกลจึงต้องนอนหอพักซึ่งห่างจากโรงเรียนประมาณ2 กิโลเมตรและเป็นของครูชายที่สอนสุขศึกษาในโรงเรียนโดยครูคนดังกล่าวยังเป็นครูที่ดูแลชมรมวิ่งด้วยตาของผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 17 ตุลาคม 2565 เพื่อนของหลานสาวเอาโทรศัพท์ของหลานโทรมาบอกที่บ้านว่าน้องถูกครูชายที่สอนสุขศึกษาข่มขืนให้มารับน้องจากบ้านของเพื่อนระหว่างนั้นตนและแม่ของเด็กพยายามที่จะพูดคุยสอบถามหลานถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่หลานเอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟังมีความเครียดมากต่อมาจึงยอมเล่าให้ฟังว่าครูคนดังกล่าวเรียกให้ไปหาบอกว่าให้นวดให้หน่อยน้องก็ไปนวดที่หอนอนสักพักครูเอาน้ำอะไรบางอย่างมาให้น้องดื่มคาดว่าน่าจะเป็นยาสลบหรือยานอนหลับแล้วน้องก็หลับไปพอตื่นมาอีกทีน้องก็ไม่มีเสื้อผ้าติดตัวและมีอาการเจ็บบริเวณอวัยวะเพศหลังจากทราบเรื่องนี้วันรุ่งขึ้นแม่และญาติได้พาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลซึ่งหลังจากตรวจร่างกายเสร็จแพทย์แจ้งผลการตรวจว่าอวัยวะเพศและปากมดลูกมีร่องรอยฉีกขาดพร้อมให้ไปแจ้งความดำเนินคดีหลังจากได้ยินอย่างนั้นแม่และญาติก็รีบดำเนินการแจ้งความที่สภ.กุฉินารายณ์ต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดจนถึงปัจจุบันคดียังไม่คืบหน้าอะไร และหลังจากเกิดเหตุครูคนดังกล่าว พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนได้พยายามมาพูดคุยไกล่เกลี่ย แต่ทางแม่และญาติไม่พร้อมจะคุย และต้องการเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์สอบถามไปยังผู้อำนวยการโรงเรียน โดยบอกเพียงว่าทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว และได้ทำหนังสือรายงานชี้แจง ส่งให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และรายงานให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นผู้ทำสัญญาจ้างครูคนดังกล่าวแล้ว ซึ่งจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป ส่วนขั้นตอนทางคดีต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ สืบจากข่าวรายงาน